ทานข้าวกับเพื่อนเมื่อวานเพื่อนๆมากองรวมตัวกันที่บ้านนะฮะแล้วก็คุยกันเรื่องของตู้กดน้ำเย็นที่ไฟดูดเด็กแล้วทุกคนก็แบบ
อืม ใช่ เศร้ามาก
สั่นหัวกันว่าทำไมและทุกคนก็โตมากับตู้แบบนี้ด้วยมันก็ทำให้เรากลัวกันพอสมควรทีเดียว
เศร้าใจ อืมค่ะ
แล้วก็ถามว่าอ่ะตอบสิพอดีผมเห็นข่าวนี้ก่อนนะครับล่าสุดนี้เอามาจากข่าวสดออนไลน์นะฮะ
ค่ะ
แล้วผมก็เลยถามว่าถ้าสมมติตรงนั้นเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทุกคนทำยังไง พี่อ้อยเชื่อบอกว่าทุกคนทำแบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน
คือขอโทษนะฮะ
กระโดดถีบใช่ไหม?
คือกระโดดถีบใช่ในชั่วโมงคับขันกระโดดถีบแต่ล่าสุดนี้ฮะอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการโพสต์ถึงเรื่องนี้สิ่งที่สรุปให้สั้นที่สุดคืออย่ากระโดดถีบผมว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าผิด 100% นะฮะ
ใช่ๆ
เพียงแต่ว่า
มันต้องดูอย่างอื่นด้วยอะ
มันเคยมีกรณีของคนที่ถูกไฟดูดแล้วมีคนกระโดดถีบเขาเพื่อช่วยชีวิตแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเขารอดจากการถูกไฟช็อต
ค่ะ แต่
ตกบันไดตาย
ประมาณนี้ อาจารย์บอกว่าวิธีการหลักการที่สำคัญที่สุดคือจำเป็นจะต้องให้เขาเนี่ยออกจากพื้นที่ที่มันรับไฟมานะคะ บางคนถ้ามีคัตเอาต์ปั๊บก็ต้องสับคัตเอาต์แหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่สั้นและต้องมีสติมากๆ เพียงแต่แค่ว่าอันนึงค่ะจะกระโดดถีบเขาช่วยดูด้วยนะคะว่าเขาแวดล้อมด้วยอะไร
รอบข้างเป็นอะไร หรือบางทีมันมีอะไรแหลมๆอยู่ตรงนั้นหรือบางทีเขาแตะอยู่แต่พอคุณถีบเสร็จกลายเป็นตัวเขาเองอะล้มทับลงไปอยู่บนกองของสายไฟ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นช่วยยากกว่าตอนพยายามจะหาอะไรเกี่ยวมาอีกเป็นต้น
ใช่ๆ
นะครับแต่ถ้าถามว่าวิธีจริงๆคือเขา refer ถึงสิ่งที่เคยมีการสอนกันเอาไว้1 คือวิ่งเข้าไปกระโดดถีบ2คือใช้ไม้ที่แห้งนะและแข็งแรงพอเขี่ยสายไฟออก
ค่ะ อืม
นะครับอันที่3คือใช้ผ้าคล้องไปที่ตัวเพื่อดึงเพื่อนออกมาซึ่งผ้าต้องแห้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ้าต้องมั่นใจว่า ไม่นำไฟฟ้า
ค่ะ
และต้องยาวเพียงพอที่จะเขี่ยเพื่อนออกมาได้
ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะหาไม่ง่าย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดผมนึกในใจนะว่าเมื่อวานนี้ที่เราพูดถึงเรื่องนี้ คนที่ถูกเด็กที่ถูกไฟดูดพี่อายุ14เนี่ย
ค่ะ
ถูกไฟดูดอยู่2นาที2 นาทียาวนานเพียงพอที่คุณจะต้องคิดได้แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ ว่าต้องยังไงบ้างคือ
ถ้าคุณตกใจผมให้10วิอะ
ใช่ คือเข้าใจแหละว่าคนในบริเวณนั้นเนี่ย พอแบบขาดสติปั๊บทุกคนก็ได้แต่กรี๊ดอะ คือไม่รู้จะเข้าไปช่วยยังไง
คือถ้าพี่อ่านนะเต็มที่คือถอดกางเกงเลยอะ
ตรงนั้นอย่างที่บอกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วไฟมันรั่วอยู่เนี่ย แม้กระทั่งน้ำที่นองอยู่แถวบริเวณนั้น ก็จำเป็นที่จะต้อง คือมันจะสามารถเป็นสื่อนำไฟได้หมดเลยอะค่ะ เหมือนที่แต่ก่อนหน้านี้เรามีการคุยกันถึงเรื่องว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สายไฟหลุดจากเสาไฟแล้วหล่นลงมาที่พื้น เวลาจะกระโดดลงจากรถ ยังไม่สามารถกระโดดลงได้ด้วยขาที่ก้าวอย่างเงี้ย คือสับเท้าอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องกระโดดขาคู่ เพื่อทำให้ไฟมันไม่สามารถครบวงจรของมัน เพราะฉะนั้นพี่อ้อยว่าสิ่งเหล่านี้
ขาคู่คือขาสองข้างติดกันนะฮะเพื่อให้มันเป็นหนึ่งเดียว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ พี่อ้อยว่า
ไม่งั้นมันวิ่งไง
ในที่สุดแล้วอ่ะ มันต้องมีบทเรียนในเรื่องนี้เหมือนกันว่า 1 การป้องกันหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ต่างๆนานา หรือแม้กระทั่งการเรียนรู้ การบอกให้เด็กๆรู้ว่าถ้ามันเกิดอะไรแบบนี้ควรจะต้องทำยังไง
ครับซึ่งจากการที่เขาเคยไปเทรนนิ่งกันเขาพบว่าวิธีคือการใช้ไม้เขี่ยสายไฟ
ค่ะ ค่ะ
คือพี่อ้อยเชื่อเปล่าว่าถ้าเขาไม่พูดว่าใช้ไม้เขี่ยสายไฟอ่ะในใจอันน่ะอาจจะไปยึดติดอยู่กับการใช้ไม้เขี่ยคน
ให้ออกมาจากตรงนั้นก่อนค่ะ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วผิดนะคือแทนที่จะเขี่ยคนคือเราควรเขี่ยสายไฟซึ่งมันง่ายกว่า
ค่ะคือต้องไปดูอุปกรณ์ที่กระจายไฟคืออย่าไปโดนตรงบริเวณนั้นนะคะ
แล้วถ้าเราบอกว่านี่ไงในใจอาจจะบอกโอ้โหจะต้องหาไม้ใหญ่ขนาดไหนที่จะเขี่ยคนออกมาได้
ค่ะ
เขี่ยสายไฟสิ
มันจะได้ทำให้หลุดออกมาจาก
คือเกี่ยวมันแล้วตวัดมันออกไปก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าคุณนึกในใจว่าคุณหาไม้เขี่ยสายไฟออก สามารถทำได้สำเร็จเนี่ยภายในไม่เกิน5วินาที
ลองดูค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องเรียนรู้กันอย่าง
ครับ
เวลาที่เราเห็นในญี่ปุ่นนะคะเด็กๆจะได้รับการเรียนรู้ว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นจะต้องทำอะไรบ้าง
เหมือนอย่าง
พี่ว่า หลายๆอันมันต้องสอนกันเหมือนกันเนาะ
นะหลายๆทริปของ Green Wave อะครับที่เคยพาไปเที่ยวเรือสำราญกัน
ค่ะ อา
เรือสำราญแบบเรือแบบใหญ่ที่สุดของโลก19ชั้น18ชั้นคน
ค่ะ
6,500 คนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ขึ้นไปถึงสิ่งแรกที่เขาต้องทำไม่ว่าคุณจะอยู่ห้องเพนท์เฮาส์หรูหราหมาเห่าแค่ไหนก็ตาม
ค่ะ
คุณต้องซ้อมหนีภัย
และต้องมาจะบอก
และวิธีการของเขาคือ
ค่ะ
คุณต้องกลับไปอยู่ที่ห้องคุณก่อนนะ
ค่ะ
แล้วมาจากห้องของคุณเดินมาถึงจุดที่คุณถูกแอดไซน์ไว้
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในห้องของคุณจะบอกเลยว่าคุณต้องเดินตามเลขอะไร
ค่ะ
เขานั่นเป็นวิธีของเขานะฮะลำที่ Green Wave เคยไป
ใช่ๆค่ะ
ก็คือจะบอกว่าอย่างเช่นห้องของคุณบอกให้ไปหาตัว A8
คุณต้องไปตามทางนั้น
สิ่งที่คุณต้องอยู่ในใจอย่างเดียวคือคุณมองหา A8 ในระหว่างที่สับสนที่สุดแล้ววิ่งไปที่ A8
ค่ะ
แล้วเขาก็ให้เราทำแบบนั้นจริงๆในระหว่างนั้นแล้วเขาบอกว่าสัญญาณจะเป็นแบบนี้แล้วกดแล้วทั้งลำทำเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เดินไปแต่เพียงแต่ไม่ต้องวิ่ง
ค่ะ
เดิน ไปถึง A8 ปุ๊บแล้วเขาจะชี้เลยว่านี่คือเรือชูชีพของคุณ
อืม
คุณขึ้นของคนอื่นไม่ได้
ไม่ได้ใช่
ลำของคุณต้องขึ้น A8 เท่านั้นไม่ใช่ไปถึงปุ๊บทุกคนอยากขึ้นลำไหนขึ้นมันจะมีลำที่ว่างกับลำที่แน่นแล้วก็มันจะเนี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แล้วผมก็บอกโอ้ยไม่ต้องหรอกในใจผมยังบอกโอ้ยไม่ต้องหรอกมาขึ้นเรือสำราญปล่อยฉันสำราญเถอะฉันอยากจะไปเล่นละไม่ได้นะฮะ
<chuckles> ค่ะ
และเขาไม่เลิกซ้อมจนกว่าคนจะมาครบ 100%
ใช่เราต้องยืนรอกันเนาะตอนนั้นเนาะ
และเขานับเลยฮะคนเช็คอินสมมติวันนี้ขึ้นมา 5,000 ตรงนี้ต้องมีอยู่ทั้งหมด100คนถ้า100คนไม่มาเขาต้องหาให้เจอว่า
ยืนรอ ค่ะ อยู่ไหน
2คนที่หายไปอยู่ไหน
ค่ะ
และถ้า2คนนั้นหาไม่เจอเขาไม่เลิกซ้อมแล้วเรือไม่ออกนะ
แล้วคนอื่นก็ต้องยืนรอแบบนั้นไปเรื่อยๆ
แล้ว
ค่ะ
แต่พอวันเราซ้อมเสร็จปุ๊บผมรู้สึกดีมากเลยอ่ะ
และเขามันก็ไม่ได้มีความวุ่นวายใดๆนะคะเพียงแค่ว่ารู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราควรจะเคลื่อนตัวไปแบบตรงไหนอย่างมีสติ
มันนึกออกชัดเจนเลยว่าฉันใช้เวลาและพละกำลังยาวนานแค่ไหนกว่าจะไปถึงตรงนั้นถ้ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการซ้อมจึงเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะเมื่อกี้นี้มีข้อความที่ส่งมาในแอป ATime ฟังฟินเป็นพี่ๆกู้ภัยเหมือนกันอันนี้เขาบอกว่าเพิ่มเติมจริงๆครับการกระโดดถีบไม่ได้ช่วยเลยเผลอๆจะเสียชีวิตทั้งคู่ด้วยกระแสไฟ
อ๋อ
คือมันสามารถที่จะแบบว่ามันเชื่อมต่อไงเหมือนเราเดินไปแตะตัวเขาอะนะคะอันนี้คือผมเป็นกู้ภัยแล้วก็อบรมการแพทย์ฉุกเฉินมากระโดดถีบใช้ไม่ได้นะครับ
อืม ครับ อืม ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะ
ค่ะ
แต่เมื่อวานตอนนึกในใจว่าถ้านึกอะไรไม่ได้เลย2 นาทีบางทีก็อาจจะต้องเสี่ยง
แต่เพียงแต่อย่างที่บอกค่ะเรารู้แล้วก็เราเรียนรู้จากการจากไปของน้องด้วยนะคะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่เหมือนกับช่วงหนึ่งเรามีตรรกะความรู้เนี้ยแล้วพอมาถึงอีกวันหนึ่งมันไม่ใช่นะเช่นงูกัด
อืม เหมือนแผ่นดินไหวอ่ะงูกัดที่ต้องดูดพิษใช่ไหม
งูกัดด้วยนะ แล้วต้องขันชะเนาะเลยนะ
อ่ะตอนเด็กเรียนขันชะเนาะเลยผมสอบเลยล่ะ
ตอน ใช่ใช่ใช่ ก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าถึงเวลาจริงๆเรามานั่งขันอย่างเงี้ยแล้วงูแล้วพิษมันเข้าไปไหมนะเราขันแน่นขนาดไหน
หรือให้ดูดพิษเพราะว่าเราเห็นพระเอกนางเอกทำกันอะอะไรอย่างเงี้ยหรือจนเรื่องแผ่นดินไหวอะผมว่าเราก็มีความรู้น้อยนะฮะเพราะว่ามีความรู้ที่มันออกมาขัดกันมันก่อนหน้านี้มันมีแบบสามเหลี่ยมชีวิต
อ่า หนังจีนหนังจีนค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อา
กับอีกอันหนึงก็บอกว่าสามเหลี่ยมชีวิตใช้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วอันไหนอัปเดตกว่าอันไหนอะเหมือนเถียงกันเรื่องว่าตกลงกินกาแฟแล้วดีต่อสุขภาพหรือทำลายสุขภาพอะ
ค่ะ หรือ เนี่ย
มีข้อมูลทุกอย่างครบ
ประมาณนี้ ใช่ค่ะ
อืม
นะก็ทีละหน่อยค่ะอย่าเยอะนะในทุกอย่างมาสอนเราว่าอะไรก็ตามเยอะไปก็ไม่โอเค
อืม ครับผม
Green Morning Show.